สวัสดีครับจากเพจ Avocado to Home นะครับวันนี้เราอยู่กันที่ อำเภอเชียงดาวนะครับบ้านเมืองนะนะครับก็อันนี้เป็นสวนของลูกค้าของเรานะครับวันนี้เราเข้ามาดูที่สวนนะครับเขากำลัง เริ่มปลูกกันแล้วนะครับ อะโวคาโดสามารถปลูกได้ทุกฤดูนะครับขึ้นอยู่กับว่า ระบบเรามีน้ำเพียงพอไหมนะครับพอดีลูกค้าสั่งต้นไม้มานะครับก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ก็มีบัคคาเนียบูธนะครับ ปีเตอร์แฮสนะครับ034นะครับเรามีทุกสายพันธุ์เลยนะครับ อันนี้เป็น สวนของลูกค้าเรานะครับ เราเข้ามาดูแลให้นะครับก็ เห็นไหมว่าข้างบนเขากำลังเริ่มปลูกกันนะครับ ปลูกช่วงแรกนะครับแนะนำเลยว่าให้อยู่ใต้สแลนนะครับเนี่ยให้เขาปรับตัวสัก 3-5 เดือนนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า บางทีแดดแรงมากๆนะครับต้นไม้ปรับตัวไม่ทันนะครับก็จะทำให้ ใบไหม้ได้นะครับแล้วก็ถ้าใบไหม้เขาก็ปรุงอาหารไม่ได้ก็ตายนะครับ ก็ลงที่นี่ก็น่าจะมี 400-500 ต้นนะครับ เยอะมากนะครับ หลายล็อตอยู่ นะครับต้นพันธุ์เราก็ เป็นต้นพันธุ์ที่ คัดสรรมาให้อย่างดีนะครับก็คือสายพันธุ์แท้แน่นอนนะครับ2ติดผลเร็วนะครับเพราะตอนนี้ที่ปากช่องก็เริ่มติดดอกแล้วนะครับของเราแค่ปีกับอีกนิดๆนะครับปีอีกประมาณ 4-5 เดือนก็ติดดอกแล้วแต่ว่า ช่วงนี้ผมยังไม่ได้ไปทางนู้นนะเดี๋ยวถ้าไปทางนู้นเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าไปทำคอนเทนต์ให้ดูนะครับ อากาศวันนี้ ค่อนข้างที่จะ เย็นแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะเย็นแล้วนะครับการดูแลในช่วง ที่อากาศเริ่มเย็นนะครับเราจะพ่น ธาตุซิงค์นะครับหรือสังกะสีนะครับ ให้ต้นไม้นะครับ ผสมกับโบรอนด้วยนะครับ ต้นจะได้แข็งแรงนะครับ ก็ถ้าสแลนไม่มีนะครับสมมติว่าสแลนตรงนี้เราก็ใช้กระสอบปุ๋ยก็ได้เพราะช่วงนี้เป็นฤดูหนาวนะครับ ก็จะ ไม่ต้องไม่แดดก็ไม่ ค่อยแรงอะครับก็คือเอาแค่พรางแสงให้ลดลงละกันนะครับ โซนนี้นะครับก็จะมีหลายสายพันธุ์ไล่ขึ้นไปจนถึงข้างบนนู้นนะครับ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็มีนะครับ นี่เราไม่ได้ขายอย่างเดียวนะเราดูแลลูกค้าด้วยนะก็คือ ดูแลนะครับจนถึงเก็บเกี่ยวเลยนะครับ มีปัญหาตรงไหนปรึกษาได้ตลอดนะครับเพราะถ้าเป็นลูกค้าเราดูแลให้หมดนะครับช่องว่างระหว่างตรงนี้ครับก็คือสามารถปลูกพืชระยะสั้นได้นะครับ จะปลูกเป็นตัว พืชตัวไหนก็ได้นะครับแต่เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดู เขาปลูกกันละกันข้างบน นะครับสายพันธุ์ถ้าเลือกที่จะลงทุนปลูกต้นไม้นะครับสายพันธุ์ ต้องดีนะครับเพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลาปลูกนะครับ ต้นพันธุ์เรามีจำหน่ายนะครับแล้วเราก็ถ้ามีจำนวนน่ะผมสามารถวิ่งไปดูแลให้ได้นะครับ ถ้าไม่ไกลมากหรือถ้าผมผ่านนะผมก็จะแวะไปดูสวนลูกค้าตลอดนะครับ นี่ตอนนี้กำลังเริ่มขุดนะครับ ระบบน้ำนะครับก็ เขาจะใช้เป็นน้ำหยดนะครับพี่พลเขาวางระบบน้ำไว้นะครับนี่ก็จะมีวาล์วตามหัวแถวไปนะครับเขาก็ไล่ด้านล่างตรงนี้จะเป็น พานน้ำนะครับเขาก็ปั๊มน้ำแล้วก็ยิงขึ้นมานะครับ นี่มันจะมีเมนบน เห็นไหม มันจะมีเมนบนยิงขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ปล่อยไหลลงไปนะครับ นี่ นะครับแล้วก็ ฝั่งนู้นก็เริ่มปลูกเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ อันนี้ที่ปลูกนะครับ ช่วงแรกนะครับการดูแลนะครับการดูแลช่วงแรกเลยหนึ่ง พอเริ่มลงปลูกไปแล้วเนี่ย15วันแรกนะครับเราก็จะต้อง1แมลงนะครับ2โรคนะครับ ก็ต้องกันไว้ก่อนนะครับยาพื้นนะครับเราก็จะใช้ กลุ่มคาร์บาริลนะครับกับคาร์เบนดาซิมนะครับ ผสมกันนะครับ กันพวกเชื้อราสนิมนะครับเพราะว่าเชื้อราเนี่ยมันจะมากับน้ำค้างกับน้ำนะครับ ตัวนี้มันก็จะทำให้ใบเนี่ยเป็นจุดๆสีเหมือน สีสนิมครับเขาเลยเรียกเชื้อราสนิมนะครับ นี่ นะครับก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับ เชื้อราจะมา แต่เห็นแล้ว ตัวนี้น่าจะโดนแล้วนี่ไงว่าแล้วนะครับแต่เดี๋ยวจะให้พี่พลเขาพ่นกันไว้นะครับเนี่ยลักษณะของเชื้อรานะครับ ตอนนี้ก็ทยอยทำระบบน้ำไปด้วยปลูกไปด้วยนะครับของพี่พล ทำนะครับ ต้นก็ ฝั่งนี้น่าจะเป็นพิงเคอร์ตันนะครับ ดูลักษณะใบแล้วเพราะว่าพิงเคอร์ตันจะให้ปลูกที่สูงนิดนึง นะครับ ระบบน้ำ ก็ไล่ไปนะครับนี่ ทีนี้การดูแลในระยะยาวนะครับก็เช่น สมมติว่าวันนี้ลงปลูกใช่ไหมครับ ทำคอการ์ดไว้ครับ15วัน 15 วันใส่ปุ๋ยครั้งหนึ่งนะครับเราก็จะใส่ พวก15เสมอก็ได้นะครับหรือตัว25 77ก็ได้นะครับหรือ12 33นะครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ก็ใส่ไม่ต้องเยอะนะครับใส่รอบนอกนะอย่าไปใส่โคนต้นนะครับ ใส่รอบนอก อย่างโคนต้นต้นอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ใส่รอบๆข้างๆนี้นะครับนี่ อย่างนี้พี่เขาทำระบบน้ำไว้ดีมากเลยนะครับนี่ นะครับใส่รอบๆนะครับใส่นิดเดียวนะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับใส่น้อยแต่ใส่บ่อยนะครับใส่เสร็จปุ๊บรดน้ำเลยนะครับ สำคัญที่สุดคือใส่ปุ๋ยเสร็จปุ๊บรดน้ำเลย แล้วถ้าจะใส่ปุ๋ยให้ดีนะครับแนะนำว่า หาอะไรแซะๆนิดหนึ่งแล้วก็โรยแล้วก็กลบนะครับปุ๋ยจะได้ไม่ระเหยออกไปเยอะนะครับเราก็จะได้ให้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ นะพื้นที่ตรงนี้ก็ค่อนข้างสวยมากๆเลยนะครับ เนี่ยสวยมากๆเลย นะนึกสภาพแบบต่อไปมันก็มีต้นอะโวคาโดเรียงรายกันนะครับอีกสัก3 ปี 5 ปีนี่คือแบบโอ้โหได้ผลผลิตแล้วก็ราคาก็ดีด้วยนะครับพูดถึงเรื่องตลาดเนี่ยในระยะยาวนะครับผมมองว่าตลาดส่งออกก็ยังเป็นตลาดที่แบบ ที่ยังรออยู่เลยอะเพราะว่า ตลาดส่งออกเนี่ยถ้าสายพันธุ์ดีเนี่ยผมมองว่าตลาดยังไงก็ต้องการสูงนะครับแล้วบ้านเราเนี่ยยังผลิตไม่เพียงพอนะครับต่อความต้องการทุกวันนี้เรายังนำเข้าจากต่างประเทศอยู่เลยนะครับ อย่างฤดูกาลเนี่ยอย่างบ้านเราเนี่ยจะออกรอบเดียวนะครับหมายถึงว่าออกแค่มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกานะครับธันวานี่เริ่มหมดแล้วนะครับ ดังนั้นเขาก็จะเป็นสายพันธุ์จากพม่าเข้ามานะครับเป็นหลักแล้วก็เวียนไปจนถึงเวียดนามนะครับ ก็แสดงว่าบ้านเราก็ยังมีความต้องการ ในตลาดค่อนข้างสูงด้วยนะครับแต่นะครับการปลูกต้องเลือกสายพันธุ์ให้ดีนะครับไม่ใช่ว่าเอ้ยอยู่ดีๆปลูกนู่นนั่นนี่อย่างเงี้ยครับแต่ว่าตลาดไม่ต้องการนะครับมันก็เสียเวลามากกว่านะครับ ไป เข้าไปดู นะครับ นี่กำลังวาง น้ำแล้วก็ปลูกนะครับขุดหลุมนะครับ50 คูณ 50นะครับนี่ถ้าจะให้ดีก็ดินที่ปลูกก็ หาวัสดุปลูกผสมเข้าไปนะครับแต่ถ้าดินร่วนอยู่แล้วนะครับที่นี่ดินค่อนข้างดีนะครับถ้าดินร่วนอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาครับแต่ถ้าอยากให้โตเร็วนะครับก็ หาวัสดุปลูกผสมเข้าไปแต่นี่เขาจะใช้ ฟางคลุมไว้เพื่อรักษาความชื้นนะครับ ถ้าแต่ฟางคลุมเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องเชื้อราด้วยนะครับแต่เราก็จะต้องพ่นกันไว้ก่อนนะครับ นี่แล้วก็พรางแสงแดดไว้ถ้าแดดสมมติว่าเนี่ยแดดมาทางนี้ใช่ไหม แดดในแต่ละฤดูกาลแตกต่างกันนะครับสมมติว่าแดดมาทางนี้เราก็คุมกันแค่ทางนี้แค่นั้นเองในช่วงแรกแค่นั้นเองนะครับ 3-5 เดือนนะครับแล้วเราก็เอาออกได้ละ เพราะช่วงต้นที่5เดือนนี้ก็คือค่อนข้างแข็งแรงแล้วนะครับแต่ขึ้นอยู่กับการดูแลด้วยนะครับลูกค้า ถ้า มีปัญหาตรงไหนเนี่ยเราให้คำปรึกษาได้ตลอดนะครับเพราะว่าเราทำด้วยประสบการณ์มา นานมากๆนะครับ แล้วก็ สายพันธุ์เราก็พยายามคัดดีที่สุดนะครับดีที่สุดเท่าที่เราจะหาให้ได้เลย1ต้นพันธุ์ที่เราคัดเนี่ยคือ1แท้ 100% นะครับ2ก็คือ ต้นที่เอามาเสียบยอดเนี่ยก็คือต้องติดลูกดกนะครับแล้วต้องเป็นต้นที่ติดลูกแล้วเท่านั้นนะครับเราถึงจะเสียบเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาจะให้ได้ผลผลิตที่เร็วนะครับ แค่ปีนิดๆก็แบบพร้อมติดดอกแล้วอะบางที่แบบ ได้กินแล้วอะครับบางที่ลูกค้าผม2ปีนี่คือแบบ เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วอะเขาก็แบบดีใจมากเราก็ดีใจนะครับเรา จะบอกว่าไงดีอะ เราอยากให้ลูกค้าเติบโตไปกับเราเนาะเราไม่ใช่แบบเอ้ยขายอย่างเดียวแล้วก็ทิ้งลูกค้าไปเลยนะครับแต่เราขายแล้วเราดูแลด้วยนะครับดูแลแล้วเรามาดูแลจริงๆนะเราไม่ใช่แบบเฮ้ยมา แป๊บๆหายมาแป๊บๆหายนะครับแต่เราดูแลจนกว่าคุณจะเก็บเกี่ยวอะนะครับดังนั้นสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าคุณอย่างลูกค้ามาเนี่ยสั่งเนี่ยก็จะได้มีที่ปรึกษาได้นะครับเอ้ยช่วงนี้ต้องทำยังไงช่วงนี้ต้องทำยังไงนะครับเรายินดีให้คำปรึกษานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม Channel ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจต้นพันธุ์ 0871577899 นะครับน้องตัวนะครับ 0871577899 Line ID 0800816199 นะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับฝากกดไลค์กดติดตาม Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ